สวัสดียามเย็นค่ะ เพื่อนๆน้องๆ พี่ Queen พาออกมาชมวิวนะคะ ชมวิวข้างนอกค่ะ มันเป็นทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาชาวบ้านเนาะ เขียวเต็มไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ตอนนี้มันเป็นคูน้ำเล็กๆเนาะ ที่เขาขุดไว้ทำนาเนาะ เดี๋ยวพี่ Queen จะพาไปดูค่ะ ตรงนี้มีคนมาปลูกอ้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนะคะ ไปชมกันนะคะ อันนี้เป็นต้นอะไรคะ ตอนที่ว่าเวลามันสุกแล้วมันจะปะทุออกมาเนาะ อันนี้ค่ะ ดอกหญ้าเนาะ ดอกหญ้าแมลงค่ะ ยามเย็นเนาะ คูน้ำใสๆนะคะ คูน้ำใสๆ ฝั่งนู้นเป็นนาข้าวเนาะ นาข้าวเริ่มสวยเนาะ นาข้าวชาวบ้านค่ะ ยืนมองเห็นสวยก็เลยออกมาถ่ายวิดีโอนะคะ เมื่อกี้ฝนตกเนาะ เดี๋ยวนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ พาออกมาชมบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวนะคะ ดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ โอ้ ดูใกล้ๆหน่อยนะคะ เดินไป ขี้เกียจเดินไปค่ะ อันนั้นเป็นหมู่บ้านของ มีทั้งคนจีน มีทั้งคนมลายูนะคะ ปะปนกันค่ะ ที่ทุ่งนาตรงนั้น ตอนนี้ก็เป็นคลองเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นกระถินเนาะ พี่ Queen ว่าจะเก็บหน่อย แต่ว่าเมล็ดมันเล็กค่ะ เมล็ดมันเล็กเนาะ เก็บไม่ได้ อยู่ฝั่งนี้เนาะ มีอะไรให้ถ่ายทำเยอะแยะค่ะ เพราะว่าใกล้ทุ่งนา แล้วก็ใกล้กับทะเลเนาะ ก็เลยได้ถ่ายภาพสวยๆค่ะ เห็นไหมคะ ฝนกำลังครึ้มๆอยู่ค่ะ เมื่อกี้ก็ตกไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ใบมันสวยเนาะ เห็นไหมคะ ต้นกระถินค่ะ ลูกกระถินเต็มต้นเลยค่ะ อันนั้นสุกแล้วนะคะ สูงมากเลยค่ะ ว่าจะออกมาเก็บเนาะ มันอยู่ข้างในค่ะ เพื่อนๆ น้องๆ เมล็ดนิดเดียวค่ะ ต่อด้วยมาชมลูกอันนี้นะ บ้านพี่ว่าเรียกว่าลูกชะพงนะคะ ลูกชะพง ที่พี่กวินเคยถ่ายให้ชมแล้วเนาะ อยู่แถวนี้มีอะไรมากมายที่จะให้เราได้เห็นได้ถ่ายทำค่ะ นี่ค่ะ สุกพอดีเลยค่ะ อันนี้อร่อยเนาะ พี่กวินก็ชอบกินค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่สุกเกินไป นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บายบาย ขอบคุณค่ะ Thank you, terima kasih, kamsia นะคะ บรรยากาศยามเย็นๆ เนาะ